ขนลุก หมอปลายออกมาเตือน ภัยพิบัติทางน้ำ จับตาครึ่งปีหลัง 2568 น้ำน่ากลัว ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ขนลุกอีกแล้ว หมอปลาย เตือนเรื่องน่าห่วงกลางปี ระวังภัยพิบัติ มิถุนากรกฎาเผย สิ่งน่ากลัว โรคระบาด เตือนจุดศูนย์กลาง มีพระพรหมระวังจะเกิดเหตุอีกรอบ หมอปลายพรายกระซิบได้ให้สัมภาษณ์ในรายการดังเมื่อช่วงเดือนเมษายน 68 ที่ผ่านมาถึงเรื่องที่น่าห่วงกลางปีนี้ว่าเห็นน้ำล้วนๆมิถุนายนที่เห็นคือขนลุก น้ำอยู่แหล่งแถวอุตสาหกรรม น้ำขึ้นประมาณเกือบเข่า เดินลุยน้ำ บางที่คือใช้รถไม่ได้ อาจจะหมายความว่าน้ำทะเลหนุนสูง ระบายน้ำออกไม่ทัน ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมมันไม่ได้ท่วมกรุงเทพนะ มันจะท่วมใกล้ทะเล เมื่อถามว่าถึงอุทกภัยไหม ไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ลงสักที อีกเรื่องหนึ่ง น้ำทะลักใช้คำว่า คลื่นม้วน คลื่นตี คลื่นแบบซัดแรงช่วงมิถุนายนกับกรกฎาคม ค่อนข้างหนัก คือเรื่องการหาปลาเขารู้กันอยู่แล้ว แต่เรื่องของคนไปเที่ยวต้องระวังมากๆขึ้นเรือต้องใส่ชูชีพ ต้องเช็คเครื่องของเรือให้ดี จะมีเหตุจากเรือจากน้ำ คนบนบกใกล้น้ำก็จะเจอเหตุที่หนีไม่ทัน พร้อมทั้งวาดภาพประกอบสถานที่เกิดน้ำท่วม บอกว่าจะมีตึกไม่เกิน 6-7 ชั้น คนอยู่น้อยมาก ไม่คุ้มเลย มีศาล มีบ่อ มีถนนใหญ่ มีรางน้ำ มีทั้งอิฐ ทั้งปูน เป็นซากใหม่ รีบมาเคลียร์เศษฝุ่นเศษดิน น้ำระบายออกคลองไม่ทัน ผู้ว่ารีบมาเคลียร์ จะท่วม จะเอ่อ จุดศูนย์กลางมีพระพรหม ระวังจะเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง เหตุทำให้พระพรหมสูญเสีย สูญหาย หัก แตก หรือมีคนเข้าไปแล้วไม่ได้ไหว้ เหมือนทำให้เกิดความวุ่นวายแถวพระพรหม เหมือนเดี๋ยวเขาจะมีการบวงสรวงใหญ่ อันนี้ไม่ทราบ แล้วเป็นคนเดิมที่เคยมาสร้าง เลยมาแก้ แล้วจะทำใหม่ ทำฐานใหม่ หรือทำอะไรเพิ่ม ลักษณะคล้ายๆจะแก้บนหรือขอพร รู้แล้วแต่พูดไม่ได้ ผู้ใหญ่คนนี้จะกลับมาแก้มาทำ ก่อนหน้าจะมีใครเข้ามาทำลายหรือเปล่า หรือจะเป็นทีหลัง ถ้าพระพรหมตรงกลางมีปัญหาเกี่ยวกับรัฐบาล เกี่ยวข้องกับน้ำท่วม แต่ถ้าไม่โดนอะไรเลยยังปลอดภัย ยังดีอยู่ ก็จะโดนโซนไกลๆกรุงเทพ ก็แค่รอการระบายประมาณ 1-2 อาทิตย์ มิถุนากรกฎาสิงหา คือใต้น้ำปะทุหมด เมื่อถามว่าจะส่งผลอะไร หมอปลายตอบว่าใต้น้ำปะทุข้างล่างอาจจะเรียบมาก่อน แล้วมันปุดขึ้นมา น้ำเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าถูกแรงอัดขึ้นมา มันกระจายไปไหนต่อ ถามว่าเหมือนสึนามิไหม หมอปลายพยักหน้าบอกว่าที่อื่นใช้คำนี้นะ แต่บ้านเราใช้คำนี้ไม่ได้ เพราะเรากลัวมันอ่อนไหวมาก มันอันตรายมาก ถามว่ากระทบเศรษฐกิจไหม เศรษฐกิจประเทศมันมีปัญหาอยู่แล้ว รอบโลกก็มีปัญหาอยู่แล้ว พอมาเจออันนี้ทำให้เครียดเข้าไปใหญ่ สิ่งที่จะแก้ไขตรงนี้ เราระวังแล้ว ภัยธรรมชาติเราแก้ไม่ได้ ถึงเวลาจะหาของกินไม่ได้ เตรียมตัวได้ ปลูกผักที่ไม่ใช่ดิน เตรียมอาหารกระป๋อง ของดีอย่าเพิ่งส่งออก เก็บให้คนไทยได้กินได้ใช้ก่อน สิ่งที่น่ากลัวต่อมาคือเรื่องแรงงานน่ากลัวมาก คนไทยแทบจะไม่ได้ทำงานแล้ว จะหนีกลับบ้าน กลับจังหวัด กลับถิ่น งานในเมืองที่จะหาคนงานอยู่ไม่มี เราช่วยเหลือประเทศที่มีปัญหา เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แต่เขามายกยวงกันมาเกือบครึ่งประเทศ มาตีรวนพวกเราทั้งหมด มาทำงานแทนพวกเราเกือบทั้งหมด เขาไม่ได้หอบผ้ามาเท่านั้น เขามากับโรคระบาดด้วย ภูมิคุ้มกันตัวเอง แพ้ภูมิตัวเอง ภูมิคุ้มกันตก อะไรที่ทำให้เกิดงูสวัสด์อะไรที่ทำให้เม็ดเลือดขาวต้องทำงานหนัก หมอปลายเปิดดวงครึ่งปีหลัง คนเกิดวันไหนการเงินมีใช้ตลอด เกิดวันไหนอยู่ดีๆมีลาภลอย เกิดวันไหนการงานดีมีเลื่อนตำแหน่ง เกิดวันไหนเหนื่อยเครียด เริ่มจากคนเกิดวันจันทร์ การงาน แก้เรื่องความขี้เกียจขยับ เคลื่อนไหว งานจะไม่มีปัญหา งานจะโดนใส่ร้าย ถ้าขยับเคลื่อนไหว ให้เห็นว่าทำงาน จะแก้ตรงนี้ด้วย เรื่องเงินก็จะไม่มีปัญหาไปด้วย โชคลาภมีในเดือนตอเต่า เดือนกอไก่ เน้นสวดบทยอดพระกันไตรปิฎก กับคาถาเงินล้าน9จบ ระวังกระดูกกล้ามเนื้อมาจากการใช้ร่างกาย อาชีพยืนมากจนขาบวม นั่งนานก้นกบ เอ็นอักเสบ กระดูกสันหลังมีปัญหา อีก 2-3 ปีข้างหน้า ต้องผ่าตัดเลย หรือรักษาเป็นพิเศษ แนะนำปล่อยปลาดุกปลาหมอ อย่างละ9ตัว สวดคาถาโพชฌงค์พาหุง ไม่สะดวกสวดก็เปิดฟังเรื่อยๆ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร บอกชื่อนามสกุล จะช่วยให้เขาไม่มาเกาะเราให้หนัก จะเบาขึ้น ความรักคนโสดคุยไปก่อน คนมีคู่ก็สบายสบาย คนเกิดวันอังคาร ครึ่งปีหลังเหนื่อยงานเยอะ เครียดและระวังเครียดกับการนอนน้อย การเงินดีมีใช้ตลอด แยกเก็บ ขอโชคลาภกับพระศิวะ พระนารายณ์ จุดธูปรวมกันเลย 16 ดอก ถวายดอกดาวเรือง เครื่องดื่มชูกำลัง บุหรี่ ขอการงานโชคลาภ โอกาส อุปสรรค ความรัก คนมีคู่ ไม่มีเวลาให้กัน แต่เข้าใจกัน คนโสดเนื้อหอม คนเกิดวันพุธกลางวัน ดีเรื่องการเดินทาง การไปประชุมนอกสถานที่ การเปิดร้านใหม่ ไกลบ้านหน่อย ดีกว่าอยู่ในบ้าน ให้มีการเดินทาง เงินจะเข้าตรงนี้เยอะ ช่วงนี้หาบริวาร หาคนเข้ามาช่วย ปัญหางานหนักมีคนช่วย มีการเลื่อนตำแหน่งด้วย ใครรออยู่แฮปปี้ การเงินจะได้โชคลาภจากเด็ก เด็กผู้ชายมัดจุกกุมารลองขอดู สวดมนต์ยอดพระกันไตรปิฎกให้เขาก่อน เขาได้บุญเต็มๆ เขาอยากให้แล้ว ความรักแฮปปี้สดใส คนโสดมีเกณฑ์เจอ ให้ขอพระพิฆเนศปางนั่ง ปางประทานพร ปางเสวยสุข สุขภาพระวังหัวเข่า การไหว้พระพิฆเนศ จุดธูปดำ 36 ดอก ขนมหวาน เค้ก ถั่วงา น้ำ นม น้ำผึ้ง คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ระวังสุขภาพบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากัน หูอื้อ เจ็บหู การเงินจะได้ดีจากไหว้พระจันทร์ได้โชค อยู่ดีๆมีลาภลอย หรือไหว้พระพุทธชินราช รวมทั้งหลวงพ่อโสธร หลวงปู่ทวด 3 องค์นี้เท่ากับพระจันทร์ ท่องคาถาองค์ละ3จบ ความรักระวังการคิดเอง ถ้าจีบแล้วเขาไม่เล่นด้วย ก็ลองไปหาคนใหม่ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องการขายที่ดินทำอสังหา ช่วงครึ่งปีหลัง มีแนวโน้มจะได้เงิน จะจ่ายเงินกับการดูแลตัวเองเยอะ เรื่องเปลี่ยนยาเปลี่ยนหมอ หรือไปคลินิกความงามจะจ่ายเงินเยอะ คนรับราชการต้องไหว้ครุฑจุดธูป17 ดอก ขอเรื่องตำแหน่งให้ชัดเจน บอกเลยว่าจากไหนไปไหน อย่าบอกว่าเลื่อนตำแหน่ง ต้องระบุให้ชัด คนไม่ได้รับราชการไหว้พระปางนาคปรก การเงินโชคลาภจะมาจากตึก จากบ้านเลขห้อง ความรักคนมีคู่ไม่อยากคุยกันแต่เข้าใจกัน คนโสดแชทคุยห่วงดีก็ดีเลย แต่จะได้คู่ต่างชาติด้วย คนเกิดวันศุกร์ครึ่งปีหลัง สิ่งที่จะดีคือความรักกับการงาน คนเมตตาเอ็นดู การเงินมีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ ถ้าจะไปพูดคุยกับใคร ให้เน้นเดือนพอพาน ต่อเต่า ทอทง จะดีจะง่าย เรื่องสุขภาพระวังสบายใจเกิน เล่นโทรศัพท์ เล่นเกมนานหรือทำอะไรนานๆ ทำให้นอนน้อย เจ็บตา ใช้ร่างกายเยอะจากความสบายใจ ความรักมีเสน่ห์ดีกับเพศตรงข้าม โดยเฉพาะคนผิวขาวจะเข้ามาเยอะ อยากให้ไหว้พระพรหมขอได้ทุกเรื่อง จุดธูป16 ดอก น้ำมะพร้าวนมจืดขนมโดนัท คนเกิดวันเสาร์ระวังญาติผู้ใหญ่อายุ 60 ขึ้นไป คนอวบระวังสุขภาพ รีบหาหมอ เวลาเป็นหนักเลย ห้ามไหว้ศาลร้าง มีเกณฑ์จะได้ของติดมาจากการไปไหว้เจ้าที่ ไหว้เฉพาะศาลที่มีคนไหว้ การงานดึงสติอย่าใจลอย เดี๋ยวงานจะผิดพลาด จะได้โชคลาภจากยานพาหนะ ความรักถ้ามีอยู่ถือว่าดี ถ้าคบถือว่าใช่ ถ้ายังไม่มีช่วงนี้ใจเย็นๆ ให้ไปขอหลวงพ่อโสธร คนเกิดวันอาทิตย์ หงุดหงิดง่าย ช่วงครึ่งปีหลัง เครียดสะสม อะไรจบแล้วปัดออกไป การงานชอบศิลปะสร้างสรรค์ใช้มือทำ ทำงานคนเดียวได้ดีมาก แต่ถ้าทำงานเป็นกลุ่มๆ ให้คุมอารมณ์นิดนึง การเงินรถหรือเครื่องใช้ที่มีราคาหลักแสน จะมีการซ่อม มอเตอร์ไซค์ ตู้เย็นทีวี จะซ่อมหรือเปลี่ยนใช้เงินกับเรื่องพวกนี้ ความรักระวังมือที่3ต้องคุมตัวเองให้ดี ไหว้พระราหู ช่วงนี้เอาเงิน7 บาท ใส่ปากท่านหรือวางแถวมือ แถวกระถางธูป จุดธูป7 ดอกไหว้กลางวัน ขอให้ช่วยการงานการเงิน โดยหมอปลายพรายกระซิบ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ